สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอฝนอีกแล้วค่ะ ออกจากโลตัสบางปู กลับรถนะคะ จะมุ่งหน้าไปแถวเทศบาลบางปู ซ้ายมือก็เป็นขนส่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆนะคะ เกือบบ่ายสอง ชมบรรยากาศฝนตกไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนน่ะ แล้วก็ มาจัดเต็มเลยเนาะ ทุกวันเลย ถ่ายบรรยากาศฝนฝนมาให้เพื่อนดูนะคะ ถามว่าชอบไหมขับรถเจอฝน อืม คงไม่ชอบอะเนาะ มันต้องระมัดระวังเพิ่มมากกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะมีที่ปัดน้ำฝนกวนตานิดนึงนะคะ แวะมาจ่ายบิลซื้อของ ซื้อกับข้าวที่โลตัสค่ะ สะดวกนะคะ โอ้ยังหนักเลย พาเพื่อนๆขับชมฝนเลยนะคะ บางปูขาเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปแถวเทศบาลบางปูค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง ฝนตกเยอะเลยค่ะ แต่ตกตอนนี้ก็ดีนะ เพราะถ้าไปตกตอนห้าโมงเย็นน่ะ โอ้โห เพื่อนๆเลิกงาน ติดมากๆเลย ตกตอนนี้ก็ขอเพื่อนๆจะเลิกงานก็ สะดวกแล้วนะคะ คือ คงไม่มีน้ำท่วมน้ำขัง คงไม่มีฝนมาทำให้รถช้าลงนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเบานิดนึงแล้วล่ะค่ะ มีฝนก็ดีตรงไม่ร้อนนี่นะคะ แต่มีเยอะเกินก็ไม่ไหวค่ะ กรุงเทพปริมณฑลเราก็จะเจอปัญหา ฝนตกรถติดน้ำท่วม เย่หยุดแล้ว ก็ต้องค่อยๆไปค่ะ กลัวถนนลื่น ดีนะคะว่ายางเปลี่ยนมาใหม่ๆหน้าโลตัสตกหนักเลย ตรงนี้ไม่มีเลยจริงๆก็ไม่ค่อยอยากวิ่งเลนขวานะคะ เพราะว่ามันมีการขุดเพื่อที่จะเอาสายไฟลงดินนะคะ มันจะกึ่งๆ แต่พอดีว่าเลนกลางช้านิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยววิ่งขวาไปก่อน แล้วก็ไปเข้ากลางกึ่งมากๆวันนี้ปวดหัวเลยเนาะพาชมบรรยากาศฝนๆนะคะเพื่อนๆ หยุดแล้ว เดี๋ยวแปลว่าสักสี่ห้าโมงเย็นนี้คมเลิกงานนะ โอเค หวังว่าจะไม่เจอฝนนะคะ เพราะว่าตกแล้วขับมาเรื่อยๆค่ะ เกือบถึงเทคนิคสมุทรปราการแล้วก็ให้เพื่อนๆดูสภาพจราจรนะคะ เส้นสุขุมวิทขาเข้า เวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ก็จะโล่งๆ เส้นนี้เป็นขาเข้ากรุงเทพเวลานิคมเลิกก็คือรถเต็มพื้นที่อะค่ะ สักสี่โมงก็ทยอยกันแล้ว ห้าโมงหกโมงนี่คือคนเยอะเลย รถเยอะเลย ซ้ายมือเป็นเทคนิคสมุทรปราการค่ะ หลายคนคงมีลูกหลานเรียนอยู่ที่นี่ ตรงนี้ก็มีไมอามี่คอนโดนะคะ แมคโคร สะดวกค่ะ ทำเลนี้ถือว่าดีๆมากๆเลย ใครสนใจจะมาอยู่ตรงนี้มียังมีคอนโดนะคะ เช่าก็มีขายมือสองก็น่าจะมีค่ะ มือหนึ่งจะอยู่ติดทะเลค่ะ ก็อาจจะล้านกว่าบาท ซ้ายมือเป็นเทศบาลตำบลบางปูนะคะ ออกแบบให้เป็นปีกนก สองอารมณ์เลยนะคะ เราออกจากบางปูเมื่อกี้มาอย่างมืดๆฝนเยอะเลย ตรงนี้ไม่มีฝนเลย ดีจัง ซอยนี้จะเป็นร้านอาหาร ดังเลยนะคะ สายลมบางปูค่ะ ลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ รักษาสุขภาพกันนะ